ซูเปอร์สตาร์ อยู่ในสวนลุมพินีนะครับ นี่คือ FC ของตัวเงินตัวทองนะครับผมทั่วโลกนะครับผม คือแบบมี FC ทั่วโลกนะครับผมอยากจะมาดูอยากจะมาเห็นตัวเงินตัวทองนะครับผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ นี่ครับ เหมือนมาดูซูเปอร์สตาร์เลยทุกคน อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ มัน สวัสดีครับผมวันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ พาทุกคนมาดูนักท่องเที่ยวมาดูตัวเงินตัวทองอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมปังเกินทุกคน ผมมาทุกวันนะ นะครับผมมาทุกวัน
แยกตัวว่า
ก็ เยอะแบบนี้ทุกวันครับ
แยกตัวแยกตัวหมดแล้ว
นะครับผมอยู่นี้น่าจะประมาณเกือบจะ 10 ตัวนู่นครับ
มีปลาเปล่าฮะมีปลาโยนไปทางโน้นตัวมันแยกไป
นะครับ ซูเปอร์สตาร์ อยู่ในสวนลุมพินีนะครับ The best the best
เฮ้ยหมดแล้วว่า
วันนี้เขาน่าจะมี
แยกตัวว่า
ดนตรีในสวนนะครับผมแต่ว่าชาวต่างชาติตอนเนี้ย
แยกตัวว่า
ยังไม่สนใจดนตรีนะครับผมมาสนใจแต่กับตัวเงินตัวทอง อยู่นะครับผมคือแบบ ปังเวอร์
แยกตัวว่า
ปังเวอร์สุดๆ
มันแยกไปแล้ว
นี่คือ FC ของตัวเงินตัวทองนะครับผมทั่วโลกนะครับผม คือแบบมี FC ทั่วโลกนะครับผมอยากจะมาดูอยากจะมาเห็นตัวเงินตัวทองนะครับผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ นี่ครับ เหมือนมาดูซูเปอร์สตาร์เลยทุกคน อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ เต็มๆทุกคน ไม่มีใครไม่ถ่ายรูปครับผม แน่นเลยครับ
Das ist auch so gemein, hast du sowieso.
Hintergrund, die alles sortieren. Mhm. Und die Hintergrund und sie bekommen, ja.
โอ้โหตัวใหญ่มากทุกคนดูมุมนี้ยิ่งตัวใหญ่ครับผม
Jetzt einer so schnapp macht das
ว้าว
Die haben sie schnapp.
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
Mhm.
มันรออาหารนะครับผม จากนักท่องเที่ยวนะแต่นักท่องเที่ยวไม่ได้มาให้อาหารมันนะทุกคน นี่ครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเป็นครอบครัวนะครับ ช่วงนี้จะเห็นนักท่องเที่ยวมาเป็นครอบครัวเยอะนะครับผม ตัวนี้ใหญ่นะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ มันจะเดินเข้ามาละมันไม่ได้กลัวคนนะ ตัวใหญ่จริงครับ และก็มีจุดนั้นอีกทุกคนโน่นอยู่ตรง สะพานนะครับผม ตรงสะพานนั้นก็เต็มเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวบางท่านก็ซื้ออาหารพวกขนมปังนะครับผมมาให้ กับปลานะครับมาให้ปลาอยู่ที่สวน นะครับเต็มๆเลยครับ สวนสาธารณะแห่งนี้สวนลุมพินีนะครับผมก็ กลายเป็นสวนที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับผม นี่คือสวนที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะที่สุดใน ประเทศไทยนะครับผม วันวันหนึ่งนี้น่าจะหลายพันคนนะครับผม ก็ถือว่า สิ่งหลักๆที่ ชาวต่างชาติเขาอยากมาดูตัวเงินตัวทองแบบนี้ทุกคนอันนี้ตัวเด็กนะครับผม ครับ ไม่ได้กลัวคนนะนี่มันก็เดินมาใกล้ผมประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับผม มีแต่คนนี่แหละกลัวมันนะครับ ครับวันนี้น่าจะมี ดนตรีนะไม่น่าแหละคือมีแล้วแหละทุกคนแต่น่าจะเป็นช่วงประมาณสัก5 โมงนะครับผมเดี๋ยวค่อย รอชมคลิปกันอีกนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม คือทุกๆปีนะครับผมถ้า เขาจัดงานดนตรีในสวนก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมมานั่งฟังกันเยอะนะครับ จุดนี้เขาจัดทุกปีนะ นี่ทุกคนจุดนี้เขาเอาต้นพวกต้นไม้ ต้นไม้อะมาปลูกนะครับผมหลายแบบเลยทุกคนแบบนี้สวยนะแต่ก่อนมันจะเป็นโล่งๆนะครับผมมันก็อาจจะแบบ คลีนๆกว่านี้นะครับแต่ว่ามันพอมันมีต้นไม้มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม มันก็จะมีดอกไม้แบบนี้สวยๆนะครับผม ส่วนมากเขาจะปลูกต้นไม้ที่ไม่มีดอกทุกคน เยอะนะครับผมหรือมันมีหรือมันร่วงหมดแล้ว <chuckles> นะครับ นี่ ทุกคนตัวใหญ่มากตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน นะครับ ตัวใหญ่จัด เอาจริงๆนะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก4 โมงกว่าๆนะครับผม50-50เลยนักท่องเที่ยว50ผู้คนที่มาวิ่ง คนไทยอะมาวิ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นช่วงเย็นๆแบบนี้นะประมาณสัก3 โมง4 โมง5 โมงไปหา พูดอะ2-3 ทุ่มนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นช่วง เช้าบ่าย ต่างชาติประมาณสัก 80-90% นะครับผมคือเยอะมากๆ นี่ครับ จุดนี้นะครับผมตรง ต้นมะพร้าว3ต้นเนี่ยทุกคน จุดนี้แหละตัวเงินตัวทองจะเยอะนะครับผม ตรงบริเวณศาลานะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนให้อาหารมันนะทุกคนแล้วก็มันก็จะแบบ ขึ้นมาจุดนั้นน่ะ ประจำนะครับผม คือเยอะจริงนะทุกคน แล้วก็อีกานะครับผมก็จะ มาคอยมาแย่งอาหารนะครับ เวลา ใครเอาอาหารไปให้มัน ก็จะแย่ง แต่ถ้ามีปลาสักตัวเนี่ยทุกคนมาให้มันเนี่ยคือแบบที่สุดเลยนะครับผม ดูเอาทุกคนส่วนมากก็จะเป็นต่างชาตินะครับผมเดินเต็มเลยในสวนน่ะ คืองานเนี่ยเขาจัดทุกปีนะครับผม Royal Bangkok Symphony Orchestra นะครับผม จัดทุกปีเลย และทุกๆครั้งเขาก็จะมี นักร้องนะครับนักดนตรีทุกคน แล้วก็มี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานั่งรอชมรอฟังกันเยอะมากๆเลยนะครับผมเต็มเลยนะแถวนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะ ว่าจะ อลังการขนาดไหนนะครับผมปีนี้ ทุกๆปีสวนลุมพินีนี้ผมว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับผม อย่างปีนี้ล่าสุดปี 2026 แล้วทุกคนปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ การท่องเที่ยวดีนะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์หรือว่า โรคระบาดนะครับผม ประเทศไทยน่าจะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม จุดนี้มันจะเป็นแบบมีต้นมะพร้าวนะครับผม อันนั้นมันต้นอะไรทุกคนผมขอถามหน่อยนะครับผม แบบนั้นน่ะไม่รู้ว่าเขา เรียกว่าต้นอะไรนะครับผม แต่ต้นมะพร้าวเนี่ยจะเยอะ นะครับ ต้นมะพร้าวสูงสูงกำลังดีทุกคนไม่สูงมากนะครับผม ครับผมเต็มไปด้วยผู้คนเลยจุดนี้มุมนี้ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สูงที่สวยนะครับผมเห็นแต่ตึกสูงๆเท่านั้นเลยทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นหอสมุดนะครับผม หอสมุด แต่ผมยังไม่เคยเข้าไปนะ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกนะครับผมผมพาทุกคนมาชม เรื่อยๆแหละนะครับผมบ่อยมากๆเลยนะครับผม ก็หวังว่าอาจจะเบื่อแล้วก็อาจจะไม่เบื่อกันนะครับ <laughs> โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ